สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางเลขมาครบบนพ่อบุรีรัมย์เด้อค่ะ ปีนี้ตั้งแต่2 มกรามาพอเกือบเข้า3โตเด้อค่ะ มาครบบนมี6ตัวค่ะ ขาดศูนย์ค่ะงวดแรกของปีค่ะ เพิ่นมี6กับ7เลขออก706แล้วค่ะท่านผู้ชมเพิ่นมีแต่6กับ7งวดที่2มาเข้า3โตเลยค่ะท่านผู้ชม972ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นี่งวดที่3มาครบบนเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขเพิ่น เป็นตะเข่าอยู่ที่ค่ะท่านผู้ชมที่น้ำเชี่ยเบิง ค่ะ สุยไปสุยมาจังสิค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อบุรีรัมย์ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ FC ไปทางไหนเนาะค่ะ เพิ่นกะสิตามเลขสำนักใดเพิ่นเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สำนักใดเพิ่นบ่เข้าเพิ่นก็บ่ค่อยตามเด้อค่ะ กลับมาเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะ มัน กำลังสิหนาวอีกแล้ว <laughs> พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
กินข้าวไปพ่อ
กินแล้วกินตะเวนพุ่น
ค่ะ
กินยา
อัน หนาวบ่เดี๋ยวนี้
ก็เหมือนนี่มีหนาวยังวะ
อันเป็นลมๆเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยเป็นลมๆเห็นเบิ่ง
ค่ะ
คลิปน้ำว่าทั้งพุ่นหนาวว่าท่านบ่โดน ฮอดพี่แล้วโอ้เร็ว
<laughs> เว้าอยู่พี่อยู่พุ่นที่พ่อหนาวแล้ว
เออ
เด็กมาสิหนาวอยู่เด้พ่อเริ่มมา2มื้อแล้ว
แม่นมันจิเริ่มหนาวอีกแล้วยาวไปสิ้นเดือนบ่ได้บ่
รอบนี้อาจสิหมดอยู่เดิพ่อ
แม่น
ค่ะ พ่อ มาครบบนเฮา เกือบแม่นเข้าต่อเนื่องกัน2งวดเลยดิพ่อ
เพราะว่า
งวดแรกเฮาขาดศูนย์เนาะพ่อ
เลขว่าหันขาดศูนย์
ค่ะว่าหันนี่เข้า3โตเลย
ว่าหันแต่ว่าเลขบนนี่เข้า3ตัวเลย
งวดนี้ เอาอีกเด้อพ่อ6โตหนึ่งมาครบบน
แม่ก็งวดนี้ว่ามันสิมาครบอีกอยู่บ่งวดนี้
ประกบให้เขาพร้อมเด้อพ่อ <laughs> ค่ะ
คือบัดนี้เบิ่งแล้วบ่เฮ็ดเดียวแบบนั้นเลย
ค่ะ
บ่เฮ็ดเดียวแบบนั้นก็เลยยกเอาเป็น เลขครบบนเนี่ยแยกไว้ หลักสิบหลักหน่วย
ค่ะ
แยกหลักสิบหลักหน่วยรวมเฮ็ดแล้วออกมาแล้วมันสิเป็นเก้าคู่ เป็นเก้าคู่เพราะว่าเบิ่งงวดว่าหันถ้าเฮ็ดเก้าคู่โอเค
ค่ะ เขายื่นบ่พ่อ
เอา
ค่ะ
หลักร้อยก็ลงโตซ้ำประเทศหลักร้อยนี่7กับ9อ่ะ
ค่ะ
ก็เฮ็ดแล้วเอาหลักร้อยมาจับใส่กับพวกกี้คู่อ่ะซื้อแล้วก็กำไรเนื้อๆเลย
อืม
ก็เลยเว้ยต้องเอาแบบนี้ละว่ามันกำลังต้นปีอยู่นี่บ่มีปัญหาดอกสนอก
ตรงมือเลยดิพ่อบาทนี่
บัดนี้ตรงเวลาแล้วนี่
ค่ะ มาครบบนเฮ้าพ่องวดที่3ของปี69
ครับผม
ตัวใดพ่อ
พร้อมแล้วบ่
ค่ะ
มาครบบน
เคยหันลิ้นว่า
021 576
0 021ยังอีกพ่อ
5 6
ฮะ
76
576บ่พ่อ
021576
021576ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เอา เลข เด่นบนไว้น้ำเนาะ
ค่ะพ่อ
เอาเด่นบนเพราะว่าให้เขาเห็นคักๆเลย
ค่ะ
อ้าวเด่นบน
ค่ะเอาเลยพ่อ
021
021
ตัวนี้จะเด่นบนเนี่ยตัวนี้มันติดเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
เอาจับคู่ไปจักสองคู่เนาะ
เอาสองคู่ก่อนเนาะพ่อเนาะ ค่ะ
51
51
61
61
โอเคให้สองคู่
ค่ะทางนี้24 25ได้บ่พ่อ
ได้แต่ว่าเลขบนมันที่มีโค้งสุดท้ายให้อยู่
ได้ ได้ค่ะพ่อ เอาคักๆเด้อบนพ่อมันเหมือนกับสิเข้าหลายรอบแล้วดิ
เขาหลายรอบมันเลขดียังว่าคนบ่ดี
<laughs> สโลแกนนะคะท่านผู้ชม
เอาเดี๋ยวแท้เพราะว่ามันเป็นเลขเก้าคู่แล้วทดลองเบิ่งเลขเก้าคู่เนี่ยมันโอเคแล้วก็เลยเอาตาม
ค่ะ
ลองเบิ่งแล้วว่าเก้าคู่เนี่ยมีหนึ่งในเก้าคู่ก็มี72
ค่ะ
หลักหน่วยเขาหลักสิบก็ได้แล้ว
เอา 24 25น้ำเสียจะไปตามเลขลางเด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะเอาน้ำเสียสิรบกวนเวลาพักผ่อนพอส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแห้งสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชม มาครบบน6ตัวคือแม่เลขหลอกเนาะเถาะ
แม่นครับผม
อีแม่เป็นจังไดเนาะ ไล่ไปกะบ่อ่าน ยากแต่ปลูกผัก
ครับ แม่น
ค่ะ ต้องโทรไป 3-4 ทุ่มพุ่นค่ะท่านผู้ชมแม่เลขล็อกบนเนาะ
ครับ
ค่ะงวดว่าหันเพิ่นหลุดทั้งบนและล่างค่ะ
นี่
บัดนี้เป็นอีพ่อได้เฒ่า
แม่นมาครบบนกับ
เข้า 3ตัวบ่เฒ่านี่
เข้าสามตัวแล้วครับผม972
เฒ่าเสียดายเนาะนี่งวดนี้ ขาดศูนย์
แม่น
งวดแรกของปีเพิ่น มั่นใจมากเด้อเฒ่ามึงเนี่ย
มา6กับ7 ขาด 0 แม่น
มันก็แม่นของอีพ่ออีหลีเด้อเฒ่าโอ้ยคือบ่เอาศูนย์ไปไว้หลักร้อยก็บ่จัก
<laughs>
เลขวิ่งเพิ่นแม่นเด้อค่ะท่านผู้ชม สังเกตว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่ ไปหลักร้อย2งวดแล้ว
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะวิ่ง7ไปหลักร้อย ล่าสุดวิ่ง9ไปหลักร้อย มางวดนี้บาดนี้
งวดนี้ครับผม
มันได้3ตัวแม่เฒ่าอีพ่อว่า
โอ้ ครับตัดบ่ขาดบ่
แม่น
เอามาเบิ่งมาครบบนครับผมพ่อได้ประกบเป็น2ตัว3ตัว
ค่ะ ค่ะ
0 2 1 5 7 6ครับผมมาครบบนพ่อบุรีรัมย์021576เด่นบนนะครับผมเพราะว่า2 3ตัวนี่จะเป็นเด่นไปเลยเนาะ วิ่งบ่ไหวครับผม021ครับผม021 2ตัวบน5161ครับ5161
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ระวังอีพอ61ลงล่างเด้อกับ51คิดมักเด้อนี่คิดมักซื่อๆเนาะ
แม่น
ค่ะ เท่ามื้อนี้ข่อยมีที่เด็ดเด้ นี่
ที่เด็ดพ่อบางพีครับผม
เพิ่นเผยสูตรออกมาค่ะท่านผู้ชมเพิ่นหัวก็บอกน้ำเชี่ยเมื่อคืนนี่ ปี68แม่เฒ่า สูตรเพิ่น หลุดงวดเดียว
โอ้คุ้มเลยแบบนี้
เจ้าเห็นเหรอเจ้าว่าคุ้มบ่
แม่น
คันแม่นว่าอีหลี
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยจะลงให้เว้ากันกับอีพอแล้วค่ะ ปี68หลุด1งวดแต่อันนี้เพิ่นก็บอกเฮาเด้เฒ่าว่าเขามา7งวดแล้วเด้น้ำเชี่ย แม่นอีหลีเจ้าก็เบิ่งนั่นนี่
แม่นอีหลีครับผม
<laughs> ก็ถือว่าเขาดีค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นบ่มีหลัก10หลักหน่วย ค่ะ หาคู่หนึ่งนี่แหม ลางเพิ่นว่ามันมา7งวดแล้วดิน้ำเชี่ยเพิ่นว่า
ครับ
งวดนี้มันสิเป็นจังไดนี่เข้าตรงๆอ้น เข้าตัวกลับค่ะท่านผู้ชมแต่ก็เข้าอยู่เนาะ
แม่น แม่น
ค่ะ มื้อนี้น้ำเชี่ยจะลง1ปีหลุด1ครั้งของพ่อบางพีให้ FC เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะคลิปต่อไปมาแล้วเด้อค่ะนางเอกมาแล้วค่ะพี่ประกายนัดวันอาทิตย์เด้อเฒ่า
ครับครับผม
นี่ค่ะท่านผู้ชม มาแล้วพี่สาวหาดใหญ่คลิปต่อไปเด้อค่ะท่านผู้ชมหลักร้อย
ครับ เดี๋ยวรอไปเทียบชนใส่กับพี่ประกายเนาะจะมาตรงกันบ่
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม มาครบบนค่ะงวดนี้เป็นงวดที่3เลขเพิ่นเหมือนจะประกบคู่ เข่าอยู่ดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซุยไปซุยมา มาครบบนว่าหันพอกะ เข่า3โตเพิ่นค่ะ เลขล่าง เลขเด่นล่างเพิ่นเปลี่ยนสูตรกับเข่าอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมเข่าติด2ค่ะ พ่อบุรีรัมย์ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กะ ขายครีม
แม่นครับผม
ถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมของน้ำเชี่ย
ครับ
ให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียบอกนะคะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
0624918916 ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมครีมก็จะมีสบู่นะคะ
ครับ
เซรั่มค่ะครีมขมิ้นค่ะ แล้วก็แป้งตลับนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ แป้งตลับค่ะ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผลตอบรับสบู่นี่ ขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นใส่ถือค่ะ อย่างต่ำนี่ ภาคหลังเนาะเฒ่า
ครับ
4ก้อน5ก้อนค่ะ
แม่น
ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เซรั่มหน้าคือกันค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เซรั่มหน้าบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชี่ยก็เบิ่งจาก แม่ FC ผู้เก่าสั่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ทาตอนกลางคืนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทาตอนกลางคืนค่ะ ล้างหน้าแล้วก็ต่อด้วย เซรั่มต่อด้วยครีมขมิ้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับยามมื้อคืน
ครับ แม่น ตอนกลางคืนครับผม
ค่ะยามมื้อเช้าเด้อค่ะท่านผู้ชมสบู่เซรั่มแล้วก็ต่อด้วยครีมกันแดดเด้อค่ะ
ใช้ดีจริงเด้อครับผมครับ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นคน ใกล้ตัวหรือว่าคนห่างไกลเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
ทักเข้ามาเชียร์อยู่ว่าหน้าเปลี่ยน
<laughs> ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ แป้งตลับก็จะมีเบอร์0เบอร์1เบอร์2เบอร์3ค่ะท่านผู้ชม เบอร์0กับเบอร์1นี่เหมาะกับผู้เพิ่นผิวขาวเด้อค่ะ เบอร์2กับผิวดำแดง
ครับผม
ค่ะ เบอร์3นี่ก็
คำแน่เนาะ
คำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เอา ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะ
ครับ
เอาจังไดกะทักไลน์มาเด้อค่ะ
เปิดใจใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่เขามาใหม่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้เก่าเพิ่นก็ยอมรับนะครับผมเพิ่นสั่งตลอดเลยครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ สั่งตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
เพิ่นว่าใส่ดีค่ะ
ครับใส่ดีหน้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงไปครับผมขาวขึ้นเด้อครับผม
ค่ะ ขาวขึ้นอีหลีค่ะท่านผู้ชมฝ้ากระจางเด้อค่ะ
แม่น ครับ
ฝ้ากระจางค่ะ หน้าผู้ที่เพิ่นหมองคล้ำแม่เฒ่า
แม่น
เพิ่นบ่มีกระมีฝ้า แนะนำให้ใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ยิ่งดีเลยครับผม
ยิ่งเฮ็ดให้หน้าเฮา อิ่มแล้วก็ฟูขึ้นค่ะท่านผู้ชม
แม่น มีออร่าเลยเนาะ
ค่ะ แม่นบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะ
ครับ
ผู้ที่เพิ่น เป็นกระเป็นฝ้าหน้าคล้ำคือน้ำเชี่ยนี่ค่ะท่านผู้ชมจังหน้าน้ำเชี่ยนี่ก็ใสออกแล้วก็ ฝ้ากระก็ค่อยจางออกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ น้ำเชี่ยก็เลยอยากแนะนำ หลายๆท่านเพิ่น เปิดใจใส่เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ FC ก็จะได้เห็นอยู่ดอกว่าน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยหน้าตาเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ เอาจังใดกะทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุโขสุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ